สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะฮะ ก็มาพูดคุยกันอีกสักหนึ่งคลิปนะฮะ ก็ต้องบอกว่าล่าสุดนะฮะที่มีการปล่อย teaser เนาะในส่วนของ Pink Venom นะฮะที่เป็น เอ็ม วี teaser ออกมาใช่ไหมก็มีหลายๆคนนะฮะในเพจของพวกเราเนี่ยก็เข้ามาเม้นกันว่าเอ๊ะไดผมตรงให้ลิซ่าอีกแล้วเหรอเออก็มีหลายๆคนนะฮะที่บอกว่าเออแบบว่าไดผมตรงให้น้องอีกแล้วแล้วก็แบบทำให้น้องเนี่ยดูธรรมดาตรงไดผมตรงนี่แหละซึ่งบางคนก็บอกว่าเอ๊ะมันดูธรรมดาไปหรือเปล่ากับการไดผมตรงแบบนี้นะฮะเออ ก็มีอีกหนึ่งคนเขาก็บอกว่าแบบเออคนทำผมให้กับน้องเนี่ยเป็นถึงแบบ stylist design ของ YG ออกแบบทรงผมให้กับ member ระดับโลกได้แบบเท่านี้จริงๆเหรอเอออะไรแบบนี้นะฮะอ่ะก็เป็นเสียงจากหลายๆคนนะฮะที่บอกว่าเอ๊ะการไดผมตรงเนี่ยมันดูจะธรรมดาเกินไปนะฮะเพราะว่าอย่างใน เอ็ม วี นี่อาจจะมีลูกเล่นต่างๆนานามากมายนะฮะซึ่งสามารถจะ keep look ทรงผมของน้องให้มันดูปังกว่านี้ได้นะฮะแต่ว่าอ่ะทุกคนก็ใจเย็นๆกันก่อนนะฮะเพราะว่าอันนี้เป็น teaser ที่มีความยาว ยี่สิบสาม วิใช่ไหมแอดมินคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่ปล่อยในส่วนของ เอ็ม วี เต็มๆออกมาเนี่ยอาจจะได้เห็นเต้าลิสของพวกเราเนี่ยในลุคอื่นๆใน เอ็ม วี ด้วยนะฮะเพราะว่าอย่างก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างคิวดิดลงดิดเลิฟอะไรแบบนี้เนี่ยก็มีน้องก็ออกมาหลายลุคใช่ไหมในส่วนของทรงผมอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแอดมินก็คิดว่าเอ๊ะอาจจะมีมากกว่าหนึ่งลุคก็ได้นะฮะอย่าเพิ่งใจร้อนกันนะฮะ <laughs> ใจเย็นๆนิดนึงแต่ว่าการที่ปล่อยออกมาให้เห็นลุคแบบไดผมตรงแบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นการแบบทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยธรรมดาไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้แล้วเดี๋ยวค่อยเซอร์ไพรส์เราตอนที่ เอ็ม วี เต็มออกมาเออแต่ถ้า เอ็ม วี เต็มออกมาแล้วเนี่ยต้นยันจบเพลงเนี่ยมีแต่ไดผมตรงอย่างเดียวเนี่ยอันนี้ก็น่าคิดนะฮะว่าเอออย่างที่หลายๆคนพูดว่าเอ๊ะทำไมทำแบบนี้ทั้งๆที่มีลูกเล่นให้เล่นอีกเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับทรงผมใช่ไหมเพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าน้องเนี่ยเวลาที่ถ่าย เอ็ม วี เนาะทรงผมของน้องเนี่ยอย่างอย่างเพลงเก่าๆอ่ะเออจะรู้กันดีว่าแบบมันเด็ดนะฮะมันมีแบบหลายโทนหลาย mood หลายอารมณ์ที่มันเข้ากับเพลงด้วยเอออันนี้แอดมินก็แอบรอดูตอนที่ เอ็ม วี มาเต็มๆแล้วกันว่าจะมีหลาย mood หลายโทนแบบนั้นหรือเปล่านะฮะถ้ามาแบบไดตรงแบบนี้อย่างเดียวเนี่ยเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะฮะอ่ะก็นี่แหละฮะเป็นเสียงสะท้อนจากเพื่อนๆหลายๆคนนะฮะอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งคอมเมนต์นะฮะที่เขาฝากมาอ่ะอันนี้เห็นด้วยอย่างมากมายนะฮะเขาบอกว่าวันที่ สิบเก้า สิงหานะฮะโหวต เอ็ม ที วี เนี่ยโหวตคะแนน double ยี่สิบ คะแนนนะฮะเริ่มเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะฮะอ่ะอันนี้ฝากด้วยนะเข้าไปโหวตเพื่อนน้องของเราด้วยนะฮะทุกคนน้องจะได้ชนะนะฮะปังๆกันไปเลยจะได้แบบว่าทั้งไปโชว์ที่นั่นด้วยแล้วก็ไปรับรางวัลด้วยโอ้โหมันต้องเป็นอะไรที่ perfect มากมายแน่นอนนะฮะอ่ะวันนี้มาว่ากันเรื่องไดตรงนะฮะเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีคลิปหน้าครับผมวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ